นางเอกดังพูดแล้ว วาเลนไทน์ไร้ซีนหวานแฟนหนุ่มตระกูลเบญจรงคกุล ปลูกต้นรักใช้สถานะแฟนมานานกว่า สี่ ปีแล้ว รักเอ่ยเตยหอมกันไม่แผ่วสำหรับคู่ของนักแสดงสาว เชียร์ขีดกลางทิฆัมพร ฤทธาอภินันท์และหวานใจไฮโซบิ๊กขีดกลางธนพล เบญจรงคกุล แต่เมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ที่ผ่านมากลับไร้ซีนหวาน ไร้โมเมนต์คู่ออกสื่อเหมือนทุกปีที่จนเกิดประเด็นสงสัยยังไงมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ล่าสุด เชียร์ขีดกลางบิ๊กก็ได้ควงแขนกันมาเปิดใจในรายการ คุยแซบโชว์พร้อมเคลียร์ชัดๆว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาที่ไม่โพสต์ภาพคู่ เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งหนุ่มบิ๊กได้บินไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งเพื่อนที่ออสเตรเลีย ส่วนสาวเชียร์เนื่องจากอยู่ในช่วงพักรักษาตัว หลังประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับเข่า และขาก็เลือกที่จะไม่ไปด้วย เพราะกลัวไปรบกวนเป็นภาระฝ่ายชาย แต่ก่อนหน้านั้นก็มีดินเนอร์หวานกันล่วงหน้าสองต่อสองกันต่ออางแล้ว เรียกได้ว่ารักหวานฉ่ำมั่นคงขนาดนี้ เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสวมแหวนกันนะอาอา